แผ่นฟ้าเบื้องบนกว้างไกลสุดสายตา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเตรียมรายการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของการแสดงบัลลังก์เมฆ เดอะมิวสิเคิล สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันว่า กว่าจะมาเป็นละครเวทีเรื่องนี้นั้น เราเตรียมพร้อมขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
จุดเริ่มต้นของโชว์นี้คือ คือตอนแรกไปฟังเพลงมาก็ชอบเพลงเออเพลงแผ่นฟ้าเออมันก็เพราะดีนะก็เลยแบบเออถ้าเราแสดงอะไรสักอย่างเราอยากจะ เอามาลองฟังเอาเพลงนี้มาใช้มันจะมีอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มันต้องการที่จะสื่อสารให้คนอื่นเขาได้รู้ว่า มันเป็นเอาจริงมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่แบบต้องการจะสื่อสารทุกคนได้รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เป็นครอบครัวมันแต่ละ character มันจะมีประวัติมันจะมีชีวประวัติที่ต่างกันแต่มีอารมณ์ character ที่ต่างกัน แล้วทางเราก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาฉายให้ทุกคนได้รู้ว่าเออแม่ก็มีความรักที่ดีนะไม่ใช่มีแต่อะไรที่แบบ ไม่ดีให้เราส่วนลูกก็มีทัศนคติบางทีก็ดีต่อแม่แต่บางทีที่ต่อต้านก็เพราะว่ามันมีเหตุผลของเขาอยู่แล้วการที่จะสื่อสารออกมาทุกคนได้ดูกัน แล้วคนเอาจริงนะ มัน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 เป็นความบังเอิญไหมไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญไหมแต่มันดูเข้ากันหมดเลยอ่ะเหมือนเหมือนคนที่จะเป็นปานเทพคือลูกคนโตคือชัด ชัดเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน เป็นคนที่แบบ character เดี่ยวปานเทพมันไม่แน่ใจเป็นความบังเอิญไหมมันทุกทุกที่ทุกอย่างมันดูแบบมีอะไรสักอย่างทำให้เราเอาเขามาจนได้ทั้งหมดสามสิบกว่าชีวิต
แล้วผมนายชัชนันท์จามพัฒน์ รับบทเป็นปานเทพครับ
สบายอยู่คนเดียวในแม่ไม่บ่นสักอย่างช่างน่าอิจฉาจริงเชียว ก็บ่นกับผมบ่อยๆหาทุกคนบ่อย แม่ของทุกคนไม่น้อยแต่น้อยที่สุดคือกู
ก็ เฉยๆครับเพราะว่าผมแสดงมาเยอะแล้ว และโดนบังคับมามาบ่อยครับจากที่นี่แหละ ยากครับเพราะเพราะว่า ปานเทพดู มีความแบดในตัวเองอะมีความแบดในตัวเองสูงมีความเป็นตัวเองสูงไม่ค่อยถูกกับการบังคับอะไรเท่านี้สักเท่าไหร่ ก็เข้าถึงมากครับเพราะว่า อะไรพวกนี้ที่ว่าตามใจตัวเองก็ มันก็เป็นตัวตนของผมเหมือนกันมันก็เป็นนิสัยของผมเหมือนกัน งานศพนี่ใช่เลยครับ The best สุดๆแล้ว ใช่ครับ
ครับผมนายณเทพราเมฆมสี่ทับสามอยู่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีครับ
รับบทเป็น รับ
รับบทเป็นปรกครับ
อ่าความรู้สึกแรกที่รู้ว่าต้องมารับบทปรก รู้สึกยังไงบ้างกับตัวละครตัวนี้
ก็ นึกว่าสกปรก
อืม
ครับนึกว่าเป็นคนสกปรก
สกปรกไง
ผมเล่นมุกได้อีก
อ่านั่นคือเป็นคนสกปรกทำไมทำไมถึงเรียกว่าเป็นคนสกปรกเพราะว่าชื่อ
ก็ก็ปรก
อ่าชื่อปรกก็เลยเป็นคนสกปรก
ครับ
อ่าแล้วพอได้มาซ้อมเป็นตัวละครตัวนี้จริงๆคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยควรเป็นรูปแบบแบบไหนในในฉบับของเจเจเนี่ยตัวละครนี้จะต้องเป็นตัวละครที่ยังไงน่าสงสารหรืออะไร
เอ่อตัวละครนี้ต้องเป็นตัวละครเนิ่นๆหน่อยนะต้องใส่แว่นติ่มๆครับ
เนิร์ด เซิร์ชเนิร์ดใส่แว่นติ่มๆในแบบของเจเจใช่ไหมอ่ะแล้วพอทีนี้ภาพในหัวภาพแรกในหัวเลยพอนึกถึงปกภาพในหัวคือชุดชุดแรกในหัวที่ปุ๊บออกมาปกต้องใส่ชุดนี้ชุดอะไรเนี่ยตอนนี้คือคิดภาพปกขึ้นมาในชุดอะไรอยู่
ไม่ไม่รัก เอ่อเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตสี
ครับ ขาวครับ
เสื้อเชิ้ตขาวกางเกง
เอ่อ
น้องใส่ไม่ต้องใส่
กิ่งถอด
ไม่ต้องใส่
อ่าอ่าโอเคโอเค่
แฮ
อ่ะแล้วพอทีนี้พอได้มาซ้อมรวมใหญ่ซ้อม sound จริง prop จริงซ้อมร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นไหมว่าตัวละครนี้จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของตัวละครนี้ที่มีต่อแม่เนี่ยเป็นยังไง
ก็น่าสงสารนะผม
เป็นตัวละครที่รักแม่
ผมผมด้วยน่าสงสารตื่นเช้านอนไม่อิ่ม
อ่าโอเคอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าสามารถเปลี่ยนไปรับบทอื่นๆในละครได้อยากอยากเป็นตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
ไม่ไม่แสดงดีกว่า
ไม่แสดงดีกว่านะอ่ะอ่ะ
ต้องต้องคุยกับเอ่อผู้กำกับแล้วแหละตอนนี้
อ่ะก็คือก็คือเลือกเลือกเลือกที่จะแบบเป็นคนเป็นคนดู
พูดกับตอนนี้พูดกับอาฆาต
ครับ เป็นเป็นคนดูดีกว่า
เลือกเลือกที่จะเป็นคนดูดีกว่านะ
อ่าเราเล่นเราเล่นเลือกปกครับ
อ่ะอ่ะ เลือกก็ยังเลือกเป็นปกอยู่ทำไมถึงคิดว่าปกเข้ากับเรามากที่สุด
ก็ยังเลือกปก
แม่ไม่รัก
มีแว่นครับ
อ่ามีแว่นก็เลยคิดว่าเราเราทรงก็คือถ้าใส่แว่นคือเนื้ออ่ะลองใส่แว่นลองใส่แว่นเขาดูหน่อย
อืม ลองใส่แว่นลองใส่แว่น
ถ้าแม่นใส่เป็นโนบิตะไม่ดีกว่า
เอ้ยมันต้องเป็นแบบฉบับตัวเองไงอ่า
อ่า ใส่แว่นก็คือเป็นปกก็คือเข้ากับเรามากก่ว่า
ใช
แล้วก็ผมก็ไฮไลท์
อ่าก็ฝากติดตามช่อง Meetfriends ด้วยนะครับ
อ่า
ช่องนี้ดีครับ
อืมโอเค
ผมดูทุกคลิป
เป็นไงบ้างครับ
กดไลค์ทุกคลิป
เออ
dislike คลิปเดียว
เดียว
<laughs>
ครับผม
ค่ะ ชื่อปลายฟ้าบันทิตาบุญยฤทธิ์ค่ะ ก็ได้รับบทเป็นปานวาดค่ะ ปานวาดก็คือจะเป็นลูกคนที่สามของปานรุ้งค่ะ ปานรุ้งก็มีลูกทั้งหมดสี่คนนะคะ หนูก็เป็นลูกคนที่สาม รู้สึกพูดวกไปวนมาจังค่ะ
แล้วครั้งแรกที่แบบมีติดต่อมาแบบมาแสดงเรื่องนี้รับบทปานรับดีไหมหรือมีความรู้สึกยังไง
ตอนแรกก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะว่าจะรับดีไหม เพราะว่าทางบ้านก็มีไหว้เอ่อบรรพบุรุษด้วย เพราะว่าเป็นเชื้อจีนด้วยค่ะ แต่ว่าพอลองถามพ่อแม่ว่าเอ่อหนูมาแสดงได้ไหม พ่อแม่ก็บอกว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไร หนูก็เลยรับค่ะ ปานวาดเหรอคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนกับ เขาแค่ต้องการ คนที่รักเขาจริงๆ เพราะว่า เหมือนเวลาเขาอยู่กับแม่เขาไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่มันต้องอยู่ภายในขอบเขตของแม่เขา เพราะว่าด้วยความที่เมื่อก่อนคุณปานรุ้งเนี่ยก็ เคยนอกลู่นอกทางมาก่อน พอปานรุ้งมีลูกก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนตัวเองในตอนเด็กๆ ใช่ค่ะ เข้าใจแบบ เข้าใจถ่องแท้เลยค่ะพี่ เพราะว่า เหมือนแบบว่า คือปานรุ้งเนี่ยพยายามทำให้ปานวาดอยู่ในขอบเขต พยายามหาคนที่ดีๆให้ แต่คือ ด้วยความที่ปานวาดก็คือปานวาด ก็เลยยังหัวดื้อหัวรั้นไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็ด้วยความที่ได้เอ่อแสดงกับพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ มันเลยทำให้เราได้เข้าใจบทมากขึ้นด้วย แล้วก็พี่ๆก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงเหรอคะ ก็ ด้วยความที่ปานวาดมันก็เป็นตัวละครที่ออกแนวแรงๆนิดนึง หนูก็อาจจะแบบว่าไม่ชุดสีเข้ม ก็อาจจะเป็นชุดสีอ่อน แต่เป็นชุดสีอ่อนที่มันดูแล้วมันดูแพงมันดูแรงประมาณนั้นค่ะ หนูไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าโรงเรียนอื่นเนี่ยเขาแสดงรูปแบบไหน แต่โรงเรียนเมืองก็คือโรงเรียนเมืองค่ะ เราก็ต้องทุ่มเทให้กับงานอยู่ดี เราก็ต้องมี prop มีอะไรต่างๆ prop นี่คือแบบมาเต็มมากๆเลยค่ะ คืองานศพก็คืองานศพอะบอกเลย ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงก็ อย่าลืมนะคะวันที่ สิบเอ็ด นี้ก็มาดูกันด้วยค่ะ
ตัว
สวัสดีครับผมนะฮะโฟร์มดครับพัชพงษ์แสงสิงห์นะครับในเรื่องนะครับก็รับบทเป็นชลธีครับ
ครับผมนะครับ <laughs> เอ่อ <laughs> เอิงเพชรนันนะครับรับบทรับบทเป็นเอ่อปกรณ์
เคยดูหนังไทยสมัยก่อนปะ ฝนตกหนัก พระเอกกับนางเอกติดฝนกระท่อมร้างกลางป่า
ใช่
อ่ะความรู้สึกแรกของทั้งสองคนที่รู้ว่าต้องมารับบทเนี่ยต้องรับบทปกรณ์ต้องรับบทชนทีเนี่ย ติดต่อไปครั้งแรกหรือว่ารู้ว่าต้องอยากรับบทเนี้ยรู้สึกยังไง
เอาจริงเหรอตอนแรกก็ติดต่อไปแบบเล่นๆเพราะไม่รู้ว่าจะได้จริงแต่สุดท้ายก็มันเหมือนฟลุกอะเนาะแบบได้
ไม่เขาหมายถึงเราหรือเปล่า
ไม่
เออเล่นเล่นบทชนทีครั้งแรกรู้สึกไง
ว่า
ก็โอเคเอาครั้งแรกที่เล่นนะครั้งแรกที่เล่น
รู้สึกไม่ใช่ตัวเราไหม
อ่าให้พี่โมตอบดีกว่า
อะไรนะครับ <laughs> คำถามขอคำถาม
รับบทชลธีครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เออติดต่อไปรู้สึกยังไง
รู้สึกแปลกดีเพราะว่า จริงๆอ่ะในงานเนี้ยมดไม่ได้รับรับหน้าที่แค่แสดงแต่มดยังมีหน้าที่อื่นอีกอันดับแรกก็คือ มดเข้า เล่นละครเวทีอ่ะมาแล้วทั้งหมดสองครั้งถ้าถ้ารับเรื่องนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับก็ก็ก็ดีใจแหละที่น้องเห็นถึงที่น้องจะให้โอกาสเราในการในการเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็ถามว่าพอฟังบทแรกโมรู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีเพราะเราก็ดูบัลลังก์เมฆเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชันละครแล้วทั้งเวทีมาเราก็รู้สึกว่าเอองั้นเรามาทำอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจครับโมก็เลยตกลงรับเล่นใช่
แล้วพอทีนี้การ เอ่อมาซ้อมร่วมกันครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพอลองซ้อมร่วมกันเล่นกันจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันมันใช่ตัวเราไหมตัวละครเนี่ย
รู้สึกใช่ไหม ใช่ก็ได้
ซ้อมกันครั้งแรกรู้สึกยังไงเล่นร่วมกัน
รู้สึกครั้งตอนที่เล่นด้วยกันเนาะครั้งแรกก็ก็โอเคก็แอบมีเขินๆในอายเพราะแบบยังไม่ชินนะเนาะไม่เคยนี้ก็แบบ
ต้องละลายพฤติกรรมใช่ไหม
ใช่อย่าต้องแบบนี้นั่นกัน
อะไร <laughs> อะไร อ่าแล้วแรกครั้งแรกเหมือนตัวเหมือนตัวเหมือนตัวเองไหมใช่ไหม เหมือนในรูปของความดีนะ
ความ ชั่วอยู่แล้ว
<laughs> เพราะว่าตัวตัวตัว ชลธีนะครับเขาเป็นผู้ชายที่แบบศรัทธาในความรักมากๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่ดีแสนดีมากๆซึ่งก็จะพูดว่าเหมือนข้อเหมือนความจริงเดี๋ยวเพิ่งจะพูดว่าเหมือนความจริงหรือเปล่าก็ก็เหมือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เออมันก็อีกสามสิบมันก็ไม่เหมือนแล้วก็ ก็เหมือนก็เหมือนแต่ว่าจะมีบางบางเรื่องที่ไม่เหมือนก็ก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายตัวเองเหมือนกันที่ต้องเล่นคนดีขนาดนี้
ปกติช่วงปกติมันแบบ
เท่าที่ทราบเนี่ยของทั้งสองคนเนี่ย ไม่ใช่การร่วมงานครั้งแรก เป็นการร่วมงานกันในหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าอะไร
พูดใคร
ที่สำคัญคือการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าทั้งสองคนต้องเล่นคู่กันอันนั้นไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือคนนี้ตอนจบต้องตายถูกไหมแล้วนี่ตายตามความรู้สึกที่ต้องรู้ว่า เออตัวเองตายในบทเนี่ย
พูดได้เหรอ
เตรียมเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
ไม่อันนี้อันอันนี้จะบอกว่า ไม่ตายไม่ตายไม่รู้ต้องรอดูวันที่สิบสิบสิบเอ็ดต้องรอดูต้องดูวันที่สิบว่าตายหรือไม่ตายเพราะว่า จะบอกว่าตอนจบเนี่ยจะพูดว่าตอนจบอ่ะนี่โทรไปหาเอิงบ่อยมากว่าแบบ เอิงพี่เปลี่ยนตอนจบไหมเอิงพี่เปลี่ยนตอนจบไหมคือเปลี่ยนประมาณสามรอบแล้วเพราะฉะนั้นตายไม่ตายรอดูวันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
ชอบลืมวันแสดงแล้ววันนู้นลืมทำมือ
อันนี้คือเรื่องของเรื่องราวทีนี้เรื่องของ costume ชุดแต่ละคน เลือกกันเองได้รู้สึกว่าไงทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองใส่ชุดนี้แล้วมันจะเหมาะกับ character นี้
เอาตามตรงประกรณ์ประกรณ์เนี่ยเป็นคนที่จะต้องดูเป็นเด็กโดยตามตรงถึงปกติเราจะดูแบบ อ่าอายุค่อนข้างจะมีอายุ
หมายถึงหมายถึงข้างนอกใช่ไหม
แล้ว ใช่เออ ก็เลยต้องทำให้ตัวเองมันดูอ่อนกว่าวัยค่อนข้างที่จะเยอะประมาณสี่ห้าปีก็เลยต้องแบบก็เลยเลือกเป็นชุดนี้มาใช่พี่มดอ่ะ
ไม่มีอะไรมากเลยครับก็
แก้ผ้าไม่มี
<laughs> ไม่ใช่เอิงบอกว่าให้ใส่ชุดนี้ก็ใส่ชุดนี้ก็แล้วแล้วเราก็เลือกสีแอบไปแอบแอบดูสีมงคล ว่าวันนั้นแอบดูแอบดูสีมงคลว่าวันนั้นอะ สีอะไรมงคลไม่ค่อยมูเท่าไหร่หรอกจริง
เออจริงน้อยไปเนี่ยน้อยไป อ่า
อ่ะลองคำถามรองสุดท้ายแล้ว นักแสดงคนถ้าไม่ได้รับบทนี้ในเรื่องบทที่อยากจะเล่นอีกบทหนึ่ง ให้เรียกบทอะไร
<laughs> อยากเป็นปานรุ้ง
ทำไมทำไม
เพราะว่าปานรุ้งไม่รู้มันแบบมันสะกดสายตาคนดูได้เราชอบแบบมันดูมีอำนาจอะไรในตัวใช่
อ่ะให้อีกบทหนึ่ง
ปานว่าแน่เลย
<laughs> เดี๋ยว อยากเล่นเป็นนักเต้น
อ่ะนักเต้นทำไมทำไมนักเต้นไม่ได้ไม่ได้ออกเยอะ
คุยกับใคร แต่อยากอยากเต้นเพราะว่า คุณภาพของการร้องเพลงและการลิปซิงค์นั้นเป็นศูนย์ <laughs> ง่ายๆเลย
ตัว อ่ะ
เออ
คำถามนั่นคือพี่ว่าอยากเป็นนักเต้นเอออยากเป็นปานรุ้ง
ใช่
ได้เลย เหมือนกันทำไมต้องดูเรื่องนี้แตกต่างจากละครเวทีและเรื่องโรงเรียนอื่นเนี่ยเอามาแสดงเหมือนกัน แต่ทำไมของเรามันรู้สึกว่าพิเศษ
ให้พูดกับพูดก่อนนะ
พูดไปแล้วรอบนึงพูด
ในฐานะนักแสดง
พูดพูดรอบเดียวอ่ะพูดอีก
ก็ก็อย่างที่บอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเรามีเซอร์ไพรส์ค่อนข้างที่จะเยอะในละครแบบอ่าฉบับของพวกเราเพราะว่าเราใส่อะไรแบบอะไรใส่ได้เราก็ใส่เข้าไปอะไรที่แบบเป็นกระแสอยู่ตอนนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อที่แบบทุกคนจะได้รู้จักมากขึ้นเราพยายามทำให้บัลลังก์เมฆเป็นทุกคนที่ทุกๆทุกๆวัยอ่ะสามารถดูได้ไม่ใช่แค่คนที่มีอายุแบบ ระดับครูระดับอะไรอย่างนั้นเราแบบให้ทุกคนดูได้เพราะว่ามันมีความสนุกสนานสอดแทรกอยู่
ทำไมต้องดูเรื่องนี้ทำไมต้องดู
ชลธีหล่อครับ <laughs> ล้อเล่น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  อ่า ก็มันสนุกแล้วมันก็แปลกดีแล้วก็ ก็นักแสดงน่ารักครับหลายๆคนก็ถ้าสมมติว่าไม่อยากดูเนื้อเรื่องหรือว่าแบบผู้กำกับไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ละไปนะเออแล้วก็ <laughs> อันนี้ลืมผู้กำกับลืมก็นั่นแหละนักแสดงน่ารักครับอืม
อ่ะแนะนำตัวทำหน้าที่อะไรเรื่องนี้
อ่าพี่ช่วยซ้อมเต้นค่ะพี่พี่เบนซ์หกเก้าเก้า
เออ หนูชื่อแพรค่ะช่วยพี่เบนช่วยกันแกะท่าซ้อมเต้นเหมือนกันค่ะ
คืนนี้เป็นทีมเต้น
ใช่
อ่าครั้งแรกที่รู้ว่าต้องมาเต้นในเรื่องนี้เป็นเพลงนี้ความรู้สึก ความรู้สึกแรกเลย
<laughs> ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบเป็นเพลงที่เซ็กซี่มาก
อืม เป็นเพลงที่แบบ ยากด้วย Love Shot ยากมาก
ใช่ แบบ
ระยะเวลาในการแกะท่าทั้งหมดนานนาน
ไม่ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าฝึกอะนานเพราะว่าบางคนเขาลายเต้นเขายังไม่ได้แล้วก็ต้องฝึกแบบให้ลายเต้นเท่ากันแล้วก็ให้ท่าเท่ากัน
ใช่ ใช่แกะท่าแป๊บเดียวที่ห้องทูบีแป๊บเดียว
ก็คือแกะท่าเดียวแต่ยากเป็นยากที่ต้องฝึกคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย
ใช่ ใช่
ใช่
ให้มีพื้นฐาน แล้วอ่าในชุดตุงเต้นเนี่ยครับตุงมันมีคอส costume เป็นชุดเต้น
เป็นกี่เพ้าค่ะ
กี่เผา
ใช่
ทั้งทั้ง
ทั้งหมดเลยกี่เพ้าแต่ผู้ชายไม่แน่ใจว่าใส่เป็นชุด
ถูกค่ะ
สูตร
ชุดชุดกับการเต้นเนี่ยมันมันไปด้วยกันมันมีความยากง่ายถ้าชุดยากเต้นยากชุดง่ายเต้นง่ายมีเกี่ยวกันไหม
ก็คือน่าจะยากหน่อยถ้าผู้หญิง
ยากอะเพราะมันเป็นชุดจีนอะมันสั้นแค่ประมาณตรง มันไม่สั้นมากแต่คือมันจะรัดรูปนิดนึง
ใช่
ใช่
ก็เลยยาก
ทั้งสองคนเนี่ยคือผ่านการเต้นหน้าเวทีเนี่ยมาเยอะทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ครั้งนี้เนี่ยคิดว่ามันมีแบบความยากความแตกต่างจากการซ้อมการแข่งขันการเต้นที่ผ่านมา ว่าความแตกต่าง
อันอันนี้อันนี้ง่ายง่ายกว่าเพราะว่าใช่
มันง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าครั้งอื่น
ทำไมทำไมถึงว่า
ๆ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนแบบเราชินแล้วกับเวทีในโรงเรียน
อืม
แต่ถ้าไปข้างนอกนี่เราก็จะแบบ
ตื่นเต้นอืมเอ่อความเป็นตัวเองค่ะคือแบบเล่นธรรมชาติดีแล้วก็สนุก
panic นิดนึง ใช่แล้วก็การจัดฉากเซตอะไรแบบนี้น้องเขาแบบ professional
นั่งน่ากลัวมาก
สวัสดีค่ะเนยค่ะทำสุราเวพันธ์รับบทเป็นขัตติยาค่ะ
สวัสดีครับซันครับรับบทเป็นโดมครับ
รู้สึก
ทำไมกูได้รับบทเป็นแม่อีกแล้วอะ <laughs> รอบที่แล้วก็รับบทเป็นแม่มารอบนี้รับบทเป็นแม่รู้สึกแบบภูมิใจดีแบบ อืม อืม
เฉยๆครับ
ทำไมทำไมถึงรู้สึก
เกลียดอะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ทำครับ
มีความ
อ๋อตัวละครนี้นะคะโดนโดนผัวทิ้งค่ะใช่ค่ะโดนผัวทิ้ง
อ่าโดนผัวทิ้งแล้วแก้แค้นยังไง
แก้แค้นในการที่ใช้ลูกค่ะ ใช่ป่าวะ ใช่อุ้ยอุ้ย
โรงเรียนเมืองเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยห้ามพลาดมันคือลายเซ็นของโรงเรียนเมืองเลยฉากนี้ต้องดู ฉากคิดว่าฉากไหนที่
คิด
ฉากโดดยาครับ
ฉากสัญญา
คิดว่าเป็นฉากเปิดตัวของ เอ่อเขาชื่ออะไรนะปาลุงปะ
มันดู
ใช่ปาลุงไอฉากเต้นรำแล้วก็ฉาก Happy Birthday
ทำไม
คือว่าฉากนั้นมันดูแบบอลังดี แล้วก็ฉากตอนแบบกินข้าวอ่ะ มันดูแบบ มันดูแบบน่าดูแบบน่า
คนใจกำแพงครับเป็นอำนวยการสร้างครับ
เป็นฝ่ายฝ่ายนี้มีกี่คนนะฝ่ายนี้
ฝ่ายนี้ก็ มี พวกเราแล้วก็มีแก๊งที่เป็น staff แล้วก็มีพวก sound พวกนี้คือทีมเบื้องหลังประมาณนั้น
หน้าที่ที่ได้รับทำอะไรบ้าง
อย่างแรกก็คือหา prop ทั้งทั้งโต๊ะแก้ว ปืน แล้วก็ prop ต่างๆแล้วก็ ได้รับ sound มาแล้วก็พิมพ์บท
หนักไหมงานหนักไหม
โอ้ เกือบตีหนึ่ง
ที่หนึ่งโอ้
แต่ผลงานสิ่งที่ออกมามันมันเป็นยังไง
เชื่อเชื่อเชื่อว่าคุ้มค่าเพราะว่าแบบ พอดูเวลาซ้อมอะไรอ่ะ มันแบบมันมันคุ้มอ่ะคุ้มที่เราจะเหนื่อยอ่ะไม่ใช่แค่โชว์นี้นะโชว์ทั้งหมดร่วมกับ
ใครที่ใช้งานเราหนักที่สุดแล้วก็ทำให้แบบ ท้อหรือแท้
จำชื่อนี้ไว้เลยนะ พานิชนันกิมเสาผู้กำกับ
อุ้ย
โอเคค่ะ
เหรอ
อืม
เอ่อบัลลังก์เมฆในเวอร์ชันเนี้ยมันต่างอะไรกับบัลลังก์เมฆเวอร์ชันที่ผ่านมาหรือที่เขาทำที่อื่น
อ่ะที่ที่แน่ๆเลยนะที่ต่างแล้วหนึ่งก็คือ บัลลังก์เมฆนี้เนี่ยเรื่องของปกรณ์จะเปลี่ยน ปกติเนี่ยเรื่องของปกรณ์เนี่ย ที่เราดูก็คือเป็นชายหญิง แต่เรื่องนี้เนี่ยปกรณ์เป็นชายชายอ่ะอันนี้ก็คือน่าติดตามแล้วหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของความ งานศพของปกรณ์อะไรพวกเนี้ยความ prop ความฉากที่มันจะแบบ มีความเป็นงานศพขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ว่าพวก staff ก็ต้องวิ่งกันเร็วมันก็เหนื่อยแต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่คุ้มเชื่อว่าคุ้ม
เป็นห่วงอะไรไหมตอนนี้
เป็นห่วงตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าในส่วนที่กำกับก็น่าจะห่วงตรงท่อนงานศพที่ว่าจะจะจะเปลี่ยนฉากทันหรือเปล่าเพราะว่ามันเร็วมากคือ ตาย แล้วก็เพลงก็คือขึ้นมาแล้วเปลี่ยนฉากปุ๊บเลยประเด็นคือกลัวกลัวว่ามันจะไม่ทันใช่
เดี๋ยววิ่ง
ในในในมุมมองของตรงนี้
อืม อยากจะท้ายสุดนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่จะดูไหมหรืออะไรยังไงไหม
ก็ คือมัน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 น่าติดตามในตัวของมันอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าบัลลังก์เมฆอะเนาะมันมีมันมีมนต์ของมันอยู่คือความบัลลังก์มันมีความขลังของมันอยู่คือต้องดูแน่นอนแล้วหนึ่งแล้วก็ความพิเศษที่ในเรื่องของปกรณ์ที่พิเศษขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่สองเป็นข้อที่สองที่ต้องดูส่วนในเรื่องของอันที่สามก็คือความเป็น sound ที่ไม่ได้มีเป็นบัลลังก์เมฆล้วนๆมี sound เพลงอื่นๆที่เชื่อว่าพอดีแล้วเนี่ยทุกคนจะแบบอ๋อเพลงนี้แล้วเชื่อว่าร้องตามได้ทุกเพลงอินกับทุกๆเพลงสื่ออารมณ์ของตัวละครในทุกๆเพลงแน่นอนที่ต้องดู
แล้วถ้าเลือกเปลี่ยนฝ่ายได้อยากเป็น
ครับก็สวัสดีครับกับผมชื่อนายเอกราชสอนใจนะครับก็อยู่มสี่ทับเก้าเนาะก็เป็นคนดูแลเรื่อง sound ของการแสดงโชว์ชุดนี้นะครับผม ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเรื่องบัลลังก์เมฆเนี่ยก็ของผมก็ได้ข่าวอะไรมานานแล้วแหละก็ไม่นึกว่าเขาจะมาติดต่อมาติดต่อมาก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่ได้ทำงานครับ
การคุม sound เนี่ยเอกราชคุมมาหลาย sound คุมมาหลายงานคิดว่างานนี้เนี่ยมีความยากหรือง่ายกว่างานก่อนๆไหม
ครับคนนี้ค่อนข้างยากเลยครับผมเพราะว่า อ่าจากที่ผมเคยคุม sound มาหลายๆงานเนี่ยผมก็เคยพลาดที่ว่าอ่าผมให้ลูกน้องผมเนี่ยไปคุมแทนแล้วก็มันมีการแสดงที่หลายโชว์หลายชุด sound หลายชุดเนี่ยในการเปิดเนี่ยทำให้อาจจะมีการเปิด sound พลาดบ้างอะไรบ้างซึ่งผมก็ไม่ได้ดูแลเองเลยเกิดผิดพลาดตรงนั้นครับทีนี้งานเนี่ยผมก็ต้องทั้งดูแล sound เองเป็น main หลักแล้วก็บางครั้งก็ต้องไปช่วยฝ่าย staff ฝ่าย prop ด้วยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยน movement เนี่ยค่อนข้างยากครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเอ่อการแสดงชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแบบเพลงของบัลลังก์เมฆอย่างเดียวนะครับมันมีแบบ sound ของอย่างอื่นมาด้วยอย่างทีเนี้ย sound ที่เขาให้ผมมาเนี่ยบางทีมันยังมีความขาดยังไม่ค่อย balance เนี่ยผมก็ต้องเอา sound ตัวนั้นมา balance เสียงอะไรหลายอย่างครับกว่าจะออกมาเป็น sound ดีที่สุดได้เลยครับผม
อืม